สวัสดีน้องๆทุกคนค่ะ กลับมาเจอกับพี่ Aisha ใน Challenge เก็บศัพท์ สามสิบ วันนะคะ วันนี้เป็นวันที่ สิบ แล้วค่ะ น้องเป็น Day สิบ นะคะ เป็นวันที่ สิบ ถือได้ว่าเป็น หนึ่ง ใน สาม นะคะ ของภารกิจเราแล้ว เพราะเราต้องทำ สามสิบ วัน วันนี้วันที่ สิบ นะคะ น้องเป็นหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจเป็นวันสุดท้ายนะคะ พรุ่งนี้เนี่ยเราจะ move ไปดูหัวข้อที่ สาม ก็คือหัวข้อด้าน communication ก็คือการสื่อสารนะคะ ในวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสี่ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูว่าคำศัพท์หมวดเศรษฐกิจนะคะ ของเราในวันนี้จะมีอะไรน่าสนใจบ้างน้องคะ ก่อนอื่นเราต้องจดบันทึกก่อนเนาะว่าเราเนี่ยทำวันไหนบ้างค่ะน้อง ดังนั้นจดบันทึกตามจริงได้เลย เพราะว่าตรงนี้ก็จะช่วยให้เราเห็นนะคะ ว่าเราได้สร้างวินัยให้กับตัวเองยังไงบ้างค่ะ เราก็เขียนได้เลย วันที่เดือนอะไรอย่างนี้นะคะ ปี แล้วก็ self check ให้กับตัวเอง แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะใส่ก็คือ note to self หรือสิ่งที่เราอยากจะบอกตัวเองค่ะน้อง น้องๆอยากจะบอกตัวเองว่าอะไรเอ่ย ตรงนี้เนี่ยพี่ Aisha เนี่ยเขียนมาโดยตลอด เก้า วันเนาะ วันที่ สิบ ตรงนี้พี่ Aisha อยากรู้ว่าน้องๆเขียนว่าอะไร คอมเมนต์บอกพี่ Aisha ไว้นะคะ แล้วพี่ Aisha จะเลือกที่พี่ Aisha โดนใจมาก แบบว่าชอบมากที่สุดมาใส่ตรงนี้นะคะ ดังนั้นอันนี้จะรอน้องๆบอกนะ รอน้องๆนะคะ งั้นเม้นบอกพี่ Aisha หน่อยว่าหนูเขียน note to self ให้กำลังใจตัวเองว่าอะไร พี่ Aisha จะเลือกอันนึงที่พี่ Aisha ชอบนะคะ มาใส่ใน note to self ตรงนี้นะ โอเค ขอบคุณล่วงหน้านะคะน้องๆที่จะช่วยแชร์กัน ทีนี้วันที่ สิบ เราก็กดไปเลยนะคะ day สิบ ของเราวันที่ สิบ มีคำศัพท์ต่อไปนี้ค่ะ น้องลอง preview ดูสิ อ่า น่าสนใจไหม มีเรื่องเกี่ยวกับ down payment คำนี้คุ้นๆไหมคะ เงินดาวของคนที่คนไทยเราบอกว่าต้องจ่ายเงินดาวก่อนนะคะ ดาวในที่นี้ก็เขียนแบบนี้แหละค่ะ D O W N down payment นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยเนาะน้องๆว่าแต่ละอันมีความหมายว่าอะไร ขึ้นต้นมาคำที่หนึ่งคำว่า down payment ก็คือเงินดาวหมายถึงอะไรก็คือเงินก้อนแรกที่จ่ายนะคะ ไปก่อนส่วนหนึ่งของราคาสินค้าทั้งหมด คือเราไม่ต้องจ่ายเต็มถูกไหมเราจ่ายเงินก้อนแรกตรงนี้ลงไป คนไทยก็เรียกว่าเงินดาวถูกไหมหรือเงินก้อนแรกนะคะ ที่จ่ายไปก่อน โอเค หนูก็โน้ตให้เข้าตัวเองเข้าใจนะนะคะ โอเค เพราะบางน้องๆ มีน้องๆมปลายดูอยู่ด้วยนะคะ น้องมปลายอาจจะยังไม่เข้าใจเงินดาวอะไรนะคะ พี่ไอชาก็เลยต้องอธิบายรายละเอียดไปเมื่อสักครู่ให้น้องๆที่เป็นน้องเล็กของเราด้วยเนาะ เพราะว่ามีน้องเล็กอยู่ใน YouTube ของเราด้วยเนาะ พี่ไอชาทราบแล้วเนาะ แบบมาถามพี่ไอชาเรื่อง A level เรื่องเกี่ยวกับข้อสอบ ที แกต อะไรเงี้ย พี่ไอชาพยายามทำไฟล์อยู่นะ พอดีแบบช่วงนี้มันก็ค่อนข้างหนักเลยนะคะน้องขา งั้นรอพี่ไอชานิดนึงนะ ทีนี้พี่ไอชาอยากอธิบายเพิ่มเติมค่ะน้องเกี่ยวกับคำว่า down นะ เวลาที่มีคนถามเราว่า are you down นะคะ ไม่ได้แปลว่าคุณลงต่ำหรือเปล่า หรืออยู่ข้างล่างอะไรอย่างนั้นนะคะ ในเชิงความหมายของสแลง ถ้ามีคนถามเรา are you down แปลว่าคุณเอาด้วยหรือเปล่า เอาด้วยไหมนะคะ ซึ่งถ้าเราบอกว่าเอาด้วยสิ เอาเลยนะคะ ก็ I'm down นะคะ ก็ฉันเอาด้วยนะคะ ถ้าแบบนี้ หรือ I'm in นะคะ ตัวนี้เลย I'm down or I'm in นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่เป็นสแลง ถ้าเราไปเจอในชีวิตประจำวันนะคะ ฉันเอาด้วย ให้เราพูดอย่างนี้ได้เลย ต่อไปเลยค่ะ ต่อไป คำว่า economical economical แปลว่าประหยัดค่ะน้องๆ ประหยัดเป็นความหมายเชิงบวกนะคะ ต่อไปคำว่า fringe benefits fringe benefits ตัวนี้หมายถึงสวัสดิการพิเศษค่ะน้อง เป็นคำที่ควรรู้เลยนะ ยิ่งถ้าเราไปทำงานต่างประเทศ ต้องเช็คเลยว่าเฮ้ยมี fringe benefits อะไรบ้างที่ให้นอกเหนือจากเงินที่เป็นเงินเดือนของเราอะค่ะ ก็จะมี fringe benefits อะไรบ้างนะ คำถัดมาค่ะน้อง interest interest คือดอกเบี้ยนะคะ ดอกเบี้ย เราไม่ได้พูดถึงความสนใจเนาะ เพราะว่าคำนี้สามารถแปลว่าความสนใจได้ แต่ตอนนี้เราอยู่ในหมวดเศรษฐกิจเงินเงินทองทองนะคะน้องๆ เราก็จะต้องรู้ความหมายของมันอันอื่นด้วยเนาะ คำถัดมาคือคำว่า loan ค่ะ loan ในที่นี้คือเงินกู้ เงินกู้ค่ะ เป็นคำนามนะ บอกว่าถ้าเราจะบอกว่ามีคนคนหนึ่งนะคะ กู้เงินมาเพื่อจ่ายค่าเล่าเรียนนะคะ ภาษาอังกฤษเราจะเขียนได้ว่าอะไรเอ่ย สมมุติว่าผู้หญิงคนนี้กู้ออกมาแล้วนะคะ she took ไม่ใช่ take เนาะ ถ้าเป็นอดีตใช้ took took out นะคะ a loan เธอเนี่ยได้กู้เงินออกมาเพื่อจ่าย to pay นะคะ her education เพื่อจ่ายค่าเล่าเรียนนะคะ อ่า แบบนี้เลยนะคะ ใครบอกว่าเรียนฟรีใช่ไหม น้องๆบอกก็เรียนฟรีอยู่ประมาณหนึ่งนะ เขาก็มีบังคับไว้ตามกฎหมาย แล้วจากนั้นก็ต้องจ่ายชำระเงินอะไรอย่างนี้อยู่ดีนะคะ ถัดไปค่ะน้องคำนี้เป็นคำที่อยากให้ดอกจัน เพราะว่าคนไทยเราอะชอบใช้ผิด คำนี้แปลว่าอะไรเอ่ย แปลตรงตัวได้ไหม หนังสือผ่านอย่างนี้ได้ไหม ไม่ได้ passbook แปลว่าสมุดบัญชีนะคะ คนไทยเรียก book bank <laughs> ถูกไหม คนไทยเรียกว่า book bank ซึ่งเป็นความเข้าใจผิดนะคะ มากๆ ผิด คำที่ใช้การแพร่หลายนะคะ แล้วคนที่เป็น non native เขาก็เข้าใจกับเราด้วยเนี่ย ก็คือ passbook non native หมายถึงใครก็คือหมายถึงคนที่ไม่ใช่เจ้าของภาษา แต่ใช้ภาษาอังกฤษ อย่างเช่น คนเพื่อนบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาคนทั่วโลกใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษากลางในการสื่อสารใช่ไหมคะน้องๆ ดังนั้นเราควรจะใช้คำที่กลางๆที่คนทั่วโลกเข้าใจร่วมกันถูกไหม Book Bank เนี่ยเป็นคำที่ Thailand only ใช่ไหม เราก็บอกว่าใช้กันในหมู่ในประเทศไทยเราเท่านั้นนะคะ ที่อื่นเขาก็จะงงๆกันนิดหนึ่ง ดังนั้นใช้ให้ถูกนะ วันหลังถ้าเราพูดถึงหรือต้องการจะ refer ถึงสมุดบัญชี เราใช้ passbook อย่างเช่นเราอยากจะบอกว่าเราต้องเอาสมุดบัญชีไปอัพเพื่อดูรายการทางการเงินของเรา เราก็จะพูดได้ว่า I need to update my passbook at the bank. I need to update my passbook at the bank. ฉันจำเป็นที่จะต้องไปอัปเดตสมุดบัญชีเนาะ อยากรู้ว่ามีเงินเข้าเงินออกเท่าไหร่ ถัดไปค่ะน้องขาคำนี้ก็น่าสนใจ คำนี้นะคะน้องแปลว่ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพ มีใครทราบบ้างว่าแปลว่าอะไรคะ มีใครเคยมีประสบการณ์ไหมเอ่ยนะคะ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพก็คือเงินที่ทำไมเลย เราเก็บไว้เพื่อใช้ตอนเกษียณอายุนะคะ ซึ่งเราก็จะตัดจากเงินเดือนของเราได้เลยถูกไหมว่ากี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งแต่ละที่ทำงานก็อาจจะไม่เท่ากัน แล้วก็ทางที่ทำงานก็จะมีการสมทบให้ด้วยนะคะว่ากี่เปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นอาจจะเราส่งได้ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ จากเงินเดือน หรือไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ละที่ไม่เท่ากันเนาะ แล้วทาง ทางที่เราทำงานก็จะสมทบให้ด้วย สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็แล้วแต่ที่ไปเนาะ ทีนี้คำถัดมาน้องๆค่ะ คือคำว่า social security social security คือประกันสังคมน้องๆ คำนี้ต้องรู้เลยเนาะ เป็นคำที่เป็นสิทธิ์ที่เราจะต้องได้ถูกไหมคะ โอเค ต่อไปคำว่า stock market stock market ก็คือตลาดหุ้นนะคะ อันนี้เมื่อวานนี้พี่ไอชาได้พูดไปด้วย คำสุดท้ายคือคำว่า yield คำว่า yield เป็นได้ทั้ง verb แล้วก็ noun นะคะ เราบอกว่าถ้าเป็น verb แปลว่าให้ผลตอบแทนนะคะ ถ้าเป็นคำนามก็คือผลตอบแทนจากการลงทุนนะคะ ผลตอบแทนจากการลงทุนนั่นเอง น้องๆที่มีความรู้เรื่อง stock หรือเรื่องการลงทุนอสังหา น้องๆอาจจะเคยได้ยินคำพวกนี้เนาะคำว่า yield นะคะ พวกเนี้ย stock market นะคะ น้องๆอาจจะทราบอยู่แล้วเนาะ ดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าในบริบทนะคะ ในเรื่องราวของเรานะ จะพูดถึงคำเหล่านี้นะคะ ในลักษณะยังไงบ้างเนาะ วันนี้เป็นผู้ชายสองคนกำลังนั่งกำลังนั่งคุยกันนะคะ ซึ่งไม่ใช่จีบกันหรอก น่าจะกำลังดูคนนี้ที่ถือดินสอปากกานี่เครียดนิดนึงค่ะน้องๆ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเขาคือใครแล้วเขามาทำอะไรกันนะคะ น่าจะเป็นเรื่องอะไร Mark อ่า น่าจะเป็นคุณมาร์คนะคะ ผู้ชายที่ถือดินสอปากกาตรงนี้ น่าจะปากกาไหมโอเค Mark was looking to buy his first home and knew he needed to save up for a down payment. คุณมาร์คเขาก็กำลังมองหาอะไรเลยเนี่ย บอกที่จะซื้อบ้านหลังแรกน้องๆคะ ทุกคนก็อยากมีบ้านไหม And knew he needed to save up ก็รู้เลยว่าเขาเนี่ยจำเป็นนะคะ ที่ต้องเก็บเงินให้มากพอที่จะจ่ายค่าดาวก่อน down payment นะคะ ดังนั้นคำว่า save up for ก็คือว่าเก็บเงินให้ได้ค่าดาวก่อน เขารู้ว่าเขาต้องเก็บเงินส่วนนี้ให้ได้ก่อน Being economical with his spending นะคะ ซึ่งเขาเป็นคนยังไง เขาเนี่ยเป็นคนที่ใช้จ่ายอย่างประหยัดนะคะ เวลาที่หนูเห็นอยู่ดีๆเนี่ยมี verb ing มาขึ้นต้นแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นกลุ่มก้อนนะคะ เป็นกลุ่มก้อนที่เรียกว่า participle phrase นะคะ เป็นกลุ่มก้อนที่ไปขยายประธานตัวนี้นะคะ เวลาที่หนูแปลหนูต้องแปลประธานตัวนี้ให้เรียบร้อยก่อนก็คือ He diligently stashed away a portion of his earnings each month ต้องแปลตรงนี้ให้ได้ก่อนเนาะ แล้วเราค่อยไปแปลตรงบอกว่า being economical with his spending นะคะ ดังนั้นแปลทีละส่วนจ้ะ แล้วบอกเขาเนี่ยเป็นคนที่ทำไมเลย stash away ก็แปลว่าเก็บเก็บเงินนะคะน้องคะคำว่า stash away เนาะ จดบันทึกเพิ่มเติมได้เลยนะ เวลาที่เราเจอคำศัพท์ใหม่ๆนะคะ เราก็ไฮไลท์ไว้เลยนะคะ คำนี้แปลว่าเก็บ เก็บเงินนะคะ เขาก็บอกว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนที่เก็บเงินส่วนหนึ่งนะคะ คำว่า a portion แปลว่าส่วนหนึ่งของ earnings แปลว่ารายได้น้องๆ เขาก็จะเก็บ รายได้ส่วนหนึ่งไว้อะนะคะ ในแต่ละเดือน each month เก็บไว้แบบอย่างมีวินัยเลย diligently stash away นะคะ ก็คือตั้งใจเก็บทุกเดือนเลยส่วนหนึ่ง อย่างเช่น เราควรจะกัน สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้แต่ละเดือนไว้เลยนะคะน้อง เป็นสิ่งที่ดีที่ควรทำเนาะ ต่อไปค่ะน้องเราไปดูกันต่อ คำว่า earnings น้องๆควรทราบนะคะ แปลว่ารายได้หนูไฮไลท์ไว้นะ คำไหนที่ไฮไลท์ไว้คือคำที่ควรรู้นะคะ หรือเป็นจุดที่ต้องรู้อะไรเงี้ยนะคะ พี่ไอชาก็จะไฮไลท์ให้น้องๆด้วย One day วันหนึ่ง his colleague คำว่า colleague แปลว่าเพื่อนร่วมงานค่ะน้อง mentioned the fringe benefits offered by their company วันหนึ่งเพื่อนร่วมงานก็มาพูดให้ฟังนะคะ mention คือกล่าวถึง fringe benefits ก็คือสวัสดิการนะคะ ที่ถูกให้โดยคำนี้ offered by ถูกนะคะ เราบอกว่าให้โดยใคร ใครเป็นคนให้ก็คือบริษัทเขาเป็นคนให้เพื่อนร่วมงานแล้วก็ตัวของคุณมาร์คนะคะ บริษัทให้อะไรก็คือ including ประกอบด้วย contributions to Provident Fund and Social Security ก็คือสวัสดิการที่มีการทำไมเลยช่วยสมทบให้ในส่วนของ Provident Fund ก็คือกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะคะ แปลว่าที่ทำงานเนี่ยก็มีการ contribute ให้เหมือนกัน ก็คืออาจจะสนับสนุนให้เนาะ จะกี่เปอร์เซ็นต์อันนี้เราไม่รู้ได้ แต่ว่ามีการให้แน่ๆนะคะ ในส่วนนี้ ถัดไป อ่าแล้วก็ให้ social security ด้วยก็คือต้องประกันสังคม อันนี้มันบังคับเนาะว่าจะต้องมี Mark realized he could leverage these benefits to bolster his savings for the down payment. Mark ก็ตระหนักรู้เลยว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะทำไมเลย leverage ตัวนี้นะคะ น้องควรจดไว้นะคะ ถ้ายังไม่เคยเจอคำนี้นะ มีถ้ารู้แล้วก็ไม่ต้องจดนะคะ น้องจ๋า ถ้ายังก็จดไปพร้อมกับที่พี่ไอชาจะเขียนให้นะ ตัวนี้เป็นกริยานะคะ น้องแปลว่าใช้ประโยชน์นะคะ ใช้ประโยชน์จากทรัพยากรหรือจากสถานการณ์นั้นๆ ให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีนะคะ เราใช้ leverage อย่างเช่นนะคะ เดี๋ยวพี่ไอชาเขียนตัวอย่างประโยคให้นะ ขอเขียนตัวอย่างให้นะคะน้อง he นะคะ leverage น้องๆจะได้เห็นภาพเนาะ his connections สมมุติว่าเราบอกคนนี้เป็นคนที่มีแบบเส้นเยอะ เส้นสายแบบรู้จักคนเยอะ เราบอกเขาเนี่ยก็จะสามารถใช้ประโยชน์จาก connection นะคะ เพื่อให้ได้งานดีๆทำได้ แบบนี้อ่ะ to get a better job ดังนั้นประโยคนี้เขียนให้น้องๆค่ะว่า he leveraged his connections to get a better job เขาเนี่ยใช้ประโยชน์จากประโยชน์จากเส้นสาย connection ที่มีเพื่อให้ได้งานที่ดีกว่าเดิมนะคะ ดังนั้น leverage ก็คือการใช้ประโยชน์ในแง่นี้นะคะ โอเค ทีนี้เราบอกว่าเขาก็รู้เลยว่าเขาสามารถที่จะใช้ประโยชน์จากสวัสดิการสิทธิประโยชน์เหล่านี้นะคะ these benefits to bolster คำว่า bolster นะคะ แปลว่าเสริมนะคะ เสริม สนับสนุนน้องคะ เป็น verb เหมือนกัน แปลว่าเสริม สนับสนุน his savings for the down payment เขาก็รู้เลยว่า เออ เงินพวกนี้นะคะ สวัสดิการเหล่านี้มันก็จะช่วยส่งเสริมให้เขาเนี่ยได้มี savings savings แปลว่าอะไรเอ่ย คำนี้ค่ะน้อง savings คำนี้ก็ควรรู้นะ แปลว่าเงินเก็บนะคะ แปลว่าเงินที่เราออมเก็บไว้นั่นเอง เงินออม เงินเก็บนะคะ ต้องมี S นะน้องๆจ๋า ถัดมาค่ะน้องทีนี้ผู้ชายคนนี้เขาก็ตัดสินใจ he decided to explore his options further เขาก็อยากจะค้นหาดูว่าเฮ้ยเขามีทางเลือกอื่นๆมากมายหรือเปล่านะคะ ที่จะทำไมเลย ที่จะซื้อบ้านหลังแรกไงเพราะว่า target ของเขาคือการซื้อบ้านหลังแรกถูกปะเขาก็ไปดู option อื่นๆนะคะ ต้องการสำรวจ แล้วเขาก็ไป visited the bank ไปธนาคารจริงๆด้วยนะคะ to inquire เพื่อไปสอบถามนะคะน้องเกี่ยวกับ interest ก็คือดอกเบี้ยนะคะน้องอะไรเลย rate ตัวนี้ก็คืออัตราดอกเบี้ยนะคะ for a housing loan สำหรับการกู้ซื้อบ้าน เราเรียกว่า housing loan นะคะ การกู้ซื้อบ้าน Armed with his passbook and a clear understanding of his financial goals คำว่า armed with ไม่ได้แปลว่าติดอาวุธนะคะ <laughs> น้องในบริบทนี้บอกว่าเขาเนี่ยได้พกนะคะ สมุดบัญชีไปด้วย armed with his passbook ก็คือพกไปด้วยติดไปด้วยนะคะ และก็มีอะไรด้วยคะ clear understanding of his financial goals ก็คือมีเป้าหมายทางการเงิน น้องๆคำว่า financial นะคะ เป็น adjective นะคะ ขยาย goals คำนามตัวนี้ เป็น adjective ขยายคำนามนะคะ ก็คือมีเป้าหมายน้องๆที่ชัดเจนทางการเงินนะคะ มีความเข้าใจนะคะ เกี่ยวกับเป้าหมายทางการเงินตัวเองว่าต้องการเก็บเงินไปเพื่ออะไร คือเพื่อซื้อบ้าน Mark was ready to take the next step towards home ownership เขาก็พร้อมแล้วที่เขาจะก้าวต่อไปนะคะ ไปเป็นเจ้าของบ้าน จะมีต้องการที่จะมีสิทธิครอบครองที่อยู่อาศัย เราเรียกว่า home ownership นะคะ ก็คือการเป็นเจ้าของบ้าน การมีสิทธิครอบครองบ้านเป็นของตัวเองนั่นเอง เขาพร้อมแล้ว เขาบอกพร้อมแล้ว พร้อมที่จะทำไมเลย เป็นผู้โชคดีถูกหวยรางวัลที่หนึ่งแล้ว <laughs> หรือเปล่าคะน้อง พร้อมที่จะรวยแล้วค่ะ อะไรเงี้ยนะ โอเค เราไปดูกันต่อ <laughs> พี่ไอชาเราเล่น As he delved deeper into the world of finance นะคะ เมื่อเขาเนี่ยได้ delve deeper คำศัพท์นี้ต้องรู้เลย แต่ว่าทำอะไรเอ่ย ศึกษาลึกลงไปน้องๆ คำนี้แปลว่าศึกษาลึกลงไป เรียนให้รู้จริงไปเลยอะเมื่อศึกษาลึกลงไป into the world of finance ในโลกของการเงิน Mark became intrigued by the stock market ในโลกของการเงิน Mark ก็กลายเป็นคนที่รู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมตลาดหุ้นมันน่าสนใจขนาดนี้นะคะคำว่า intrigued by แปลว่ารู้สึกถูกดึงดูดนะคะ ให้สนใจกับเรื่องของ stock market ก็คือตลาดหุ้น intrigue นะคะ ในที่นี้มันเป็น เห็นไหมว่ามันอยู่คู่กับ by แปลว่ามันเป็นถูกทำให้รู้สึกนะคะอืมดังนั้นในที่นี้ก็คือถูกดึงดูดให้หลงไหลนะคะ ถูกดึงดูดให้หลงไหลให้สนใจมากเลยนะคะ ถัดมานะคะน้องๆทีนี้เขาก็เรียนรู้เลยเกี่ยวกับอะไรเอ่ย He learned about the yield potential of various investment options เราเอาทีละตอนเนาะเพราะว่าประโยคมันยาวมากมีตั้งสองบรรทัดครึ่งนะคะน้องเราบอกว่าเขาเนี่ยได้เรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งที่ทำไมเลย yield ก็คือผลตอบแทนน้องๆในที่นี้เราพูดถึงผลตอบแทนนะที่มีศักยภาพ potential คือมันเป็นไปได้ว่าจะสร้างผลกำไรอะค่ะน้องๆในการลงทุนที่หลากหลายนะคะ investment options ก็คือทางเลือกการลงทุนที่ various ก็คือหลากหลาย and consider diversifying his portfolio to maximize his returns over time แล้วบอกเขาเนี่ยยัง consider ก็คือพิจารณาว่าเขาควรจะ diversifying น้องๆ ไฮไลท์ไว้เลย คำนี้แปลว่าทำอะไรเอ่ย กระจายน้องๆ กระจายการลงทุนนะคะ กระจายพอร์ตการลงทุนนะคะ เพื่ออะไร ลดความเสี่ยงถูกไหม โดยหลักๆ แล้วก็ทำไมด้วย maximize his returns over time ก็คือเพื่อเพิ่มขีดจำกัด เราบอกว่าเพิ่มขีดจำกัดในการอะไรเลย เข้าถึง returns ก็คือผลตอบแทนนะคะ ผลตอบแทน Over time เมื่อเวลาผ่านไปนะคะดังนั้นเขาก็กระจายเนาะจะได้แบบถ้าอันนึงไม่ไม่ดีนะคะหุ้นอีกตัวอาจจะดีก็ได้อะไรเงี้ยน้องๆก็กระจายไปเดี๋ยวพี่ Aisha จะยกตัวอย่างคำว่า diversifying อีกอีกประโยคนึงให้น้องๆนะคะ บอกว่า she แล้วกันเนาะ she is เราบอกว่าผู้หญิงคนนี้นะคะ diversifying กำลังกระจายอะไรของเธอเอ่ย diversifying นะคะ her investment การลงทุนของเธอนะคะ เพื่อลดความเสี่ยง to reduce คำว่าความเสี่ยงคือคำว่า risk นะคะงั้นเราก็บอกว่า she is diversifying her investment to reduce risk เธอเนี่ยกำลังกระจายการลงทุนของเธอนะคะ เพื่อลดความเสี่ยง เพราะว่าตลาดมันผันผวนมาก แต่เธอก็อยากลงทุนอยู่นะคะ ใจต้องนิ่งถึงว่าน้องๆ <laughs> จะเป็นคนที่เล่นอะไรพวกนี้เนาะ แบบว่าบางครั้งถ้าจังหวะมันไม่ได้จริงๆเนาะ ซื้อขายทางการตลาดน้องๆที่มีความรู้เรื่องหุ้นเรื่องการลงทุนนะคะ คงจะเข้าใจดีเลยเนาะ พอร์ตแตกอะไรนู่นนี่นั่นมากมายนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะน้องสำหรับคุณมาร์คในวันนี้ ถามว่าซื้อบ้านได้ยังสรุปก็คือยังไม่ได้ซื้อนะคะ ลงทุนอยู่กำลังติดใจกับการเรียนรู้ด้าน financial investment การลงทุนต่างๆนะคะ ทวนคำศัพท์กันอีกเล็กน้อยดีไหมแล้วเราก็จะปิดคลิปกันค่ะ คำศัพท์ของเราน่าสนใจหลายคำเลยเนาะคำที่หนึ่ง down payment down payment เงินดาวเงินก้อนแรกนะคะ ที่เราจ่ายไปก่อน คำถัดมาค่ะ economical economical ประหยัดนะคะ ฉันประหยัดไงนะคะ <laughs> เนี่ยแหละนะคะ อืมคำถัดมาค่ะน้อง fringe benefits fringe benefits สวัสดิการพิเศษต่างๆ ที่เราควรได้รับนะคะ interest interest ดอกเบี้ยนะคะ ดอกเบี้ย มันก็จะมีภาษีเนาะภาษาอังกฤษคือคำว่า tax T A X tax นะคะน้อง ต่อไปคำว่า loan ก็คือเงินกู้นะคะ loan เงินกู้ passbook passbook สมุดบัญชีค่ะ ถ้าคำถัดมา provident fund provident fund กองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะคะ เราอยากแต่งประโยคไหมเดี๋ยวเราค่อยแต่งกันตอนจบเนาะ social security social security คำนี้ประกันสังคม คำถัดไป stock market stock market นะคะ stock market ตลาดหุ้น โอเค และคำสุดท้ายคำว่า yield yield ให้ผลตอบแทนหรือผลตอบแทนจากการลงทุนนั่นเอง โอเคค่ะน้อง ทีนี้เราอยากจะแต่งอะไรเพิ่มเติมไหมเอาคำว่า earnings นะ earnings ที่เราเจอในเรื่องของเรานะคะ earnings จำได้ไหมเอ่ย เติม s ด้วย earnings แปลว่ารายได้นะคะคำนี้เราคำว่ารายได้มาแต่งประโยคกันนะคะ เป็นอันนี้ละกัน His นะคะ แล้วบอกว่าเขารายได้ของเขาเนี่ยมันเพียงพอที่จะเลี้ยงดูครอบครัวของเขา เราจะเขียนได้ว่า his earnings นะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะ earnings เลย พี่ไอชามองว่าเราควรจะ specific be more specific ก็คือเจาะจงให้ชัดเลยว่าเป็นรายได้ต่อเดือนนะคะ ว่าเงินเดือนต่อเดือนเนี่ยพอที่จะเลี้ยงดูครอบครัวได้คำว่าต่อเดือนก็คือคำว่า monthly นะคะ monthly แป๊บนึงนะคะ โอเค his monthly earnings คือ iPad ของพี่ไอชามันชอบแบบโหลดนะคะ เหมือนคนแล้วนะคะ ตอนนี้มันอาจจะแบบว่าเหนื่อยแล้วนะคะ พี่ไอชาเลิกนะเลิกสอนให้หนูพักก่อนนะคะ ถ้า iPad พูดได้ His monthly earnings are enough to support his family โอเค เราเขียนไว้เป็นตัวอย่างนะคะน้อง อย่าลืมว่า earnings savings มี s นะคะน้อง มี s นะ โอเค เขาบอกว่ารายได้ต่อเดือนของเขาเพียงพอนะคะ ที่จะสนับสนุนจุนเจือครอบครัวได้เนาะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะน้องมีคำไหนที่น้องอยากให้พี่ไอชาเขียนประโยคให้ดูเพิ่มเติม บอกพี่ไอชาได้เลยนะคะ พี่ไอชาจะไปเขียนให้เพิ่ม แล้วก็วันนี้อย่าลืมบอกพี่ไอชาด้วยว่าหนูเขียน note to self ให้ตัวเองว่าอะไรนะคะ เขียน note to self ให้ตัวเองว่าอะไร พี่ไอชาจะไปดูแล้วก็จะเอาเลือกมาเขียนหนึ่งอันนะคะ น้องๆ ดังนั้น ฝากน้องๆช่วยดูด้วยนะ ว่าวันนี้หนูเขียนอะไรกันวันที่ ยี่สิบห้า เดือนหก สองพันยี่สิบสี่ นะคะ โอเค พี่ไอชาจะรอนะคะ ขอบคุณมากๆน้องๆค่ะ ที่เราร่วมกันทำภารกิจนี้ไปด้วยกัน วันนี้นะคะ ก็คือหนึ่งในสามของภารกิจของเราแล้ว วันนี้คือวันที่สิบ ดังนั้นเหลืออีกแค่ ยี่สิบ วันเองนะคะ เองเนาะ <laughs> ดังนั้นแล้วเราไปเจอกันในวันถัดไปค่ะน้อง สวัสดีค่ะ